สวัสดีครับ Gu Like Com นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวตัวแขนจับจอ แขนจับจอเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเนี่ยรอบๆตัวผมเนี่ยเต็มไปด้วยจอนะครับ จอภาพของคอมพิวเตอร์แต่ละจอเนี่ยมันจะ มีการใช้พื้นที่ทางด้านใต้จอเพื่ออะไรเพื่อมันเป็นฐานในการวางจอนั่นเอง พื้นที่ ที่อยู่ใต้จอนะครับ เนื่องจาก ขนาดของจอเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดขนาดของฐานว่าฐานเนี่ยควรจะใหญ่แค่ไหนกว้างแค่ไหน ซึ่งทำให้พื้นที่ในการวางของของเราเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยน้อยลง เขาเลยคิดค้นแขนจับจอขึ้นมาทำหน้าที่ยกจอขึ้นไปให้พ้นจากพื้นนะครับ แล้วก็โดยที่ไม่มีอะไรมากีดขวางทางใต้จอ เราก็จะได้พื้นที่ในการทำงานมากขึ้น จอสามารถย้ายไปไหน บิดซ้ายบิดขวาทิ้วขึ้นทิ้วลงได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วแต่รุ่นที่เราเลือกใช้นะ วันนี้ฮะก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้ของ ERGONOZ นะครับ ERGONOZ เนี่ยก็ทำแบรนด์ แขนจับจอมา แล้วก็ยังมีสินค้าอีกหลากหลายของ ERGONOZ นะฮะที่เปิดตัวมาในปีนี้ ก็นี่คือชิ้นแรกที่เราจะรีวิวกันนะครับ เป็นแขนจับจอแบบจอเดี่ยวนะฮะ ราคาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเลือกซื้อแขนจับจอ ERGONOZ ถือว่าราคาไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะฮะ คุณภาพสินค้าดี ตัวนี้นะครับเป็นแขนจับจอที่มีชื่อว่า Single Full Motion Arm V2 นะ หรือโมเดล EGN-FMAV2-S นะครับ ผลิตในประเทศจีนนะตัวนี้ แต่แบรนด์เนี่ยก็เป็น ERGONOZ นะครับ นี่รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เรามาดูตัวกล่องกันนะฮะ กล่องที่ให้มานี่เป็นกล่องอย่างนี้นะ สีน้ำตาลนะครับ ตัวกล่อง Import Distributor นะครับ ก็ Storian นะฮะ Company เป็นคน นำเข้า เป็นแขนแบบมีเป็นเสากระโดงแล้วก็ยื่นมาอย่างนี้นะครับ มีข้องอ มีแผ่น วีซ่านะครับในการจับจอก็คือขนาด 10 เซน แล้วก็ 7.5 เซนนะครับ หนีบโต๊ะเอานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น รองรับจอขนาด 17-32 นิ้วนะครับ มีตัว Cable Management นะครับ มีสัญลักษณ์นะครับ Direction นะครับ ก็คือบอกได้ว่า คุณต้องหันจอไปทางไหน ตัวนี้คือรับน้ำหนักจอได้ถึง 9 กิโลนะฮะ เมาส์เนี่ยเป็นวีซ่านะครับ ตัวที่ติดจอเราเป็นวีซ่าขนาด 75 คูณ 75 มิล แล้วก็ 100 คูณ 100 มิลนะครับ ก็คือ 7.5 กับ 100 เซน7.5 กับ 10 เซนนั่นเองนะครับ หมุนได้ 360 องศา เฮ้ย จริงดิ ขึ้นลงนะครับ บวกได้ 70 องศา บวกลบอ่ะ เยอะนะเนี่ย หมุน นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ 90 90 เลย รองรับจอโค้งด้วย โอเค แกะกล่องมานะครับ เราก็จะเจอกับคู่มือ นะคู่มือก็นี่เลย Single Full Motion Arm V2 Monitor Arm นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ การติดตั้งการประกอบนะครับ โอ้เป็นกระดาษขนาดใหญ่เลยนะ อันไหนอันที่หนึ่ง อ่ะ 4 5 6 โอเค จุดแรกนะครับก็จะบอกว่าในกล่องนี้มีอะไรมาให้บ้างนะ ก็ checklist เลย ตัวไหนครบไม่ครบยังไงนะครับ อุปกรณ์มีตามนี้ ขั้นตอนที่1นะครับ ก็มาทำเจ้าตัวฐานก่อน นะฮะไขน็อตอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลย นะครับนี่คู่มือของเขา นี่ก็เป็นตัวฐาน นะครับ น้ำหนักเยอะมาก หนักอ่ะ เป็นโลหะ ตันนะฮะ โลหะตันเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น น็อตนะครับในการ หมุนให้มันยึดกับโต๊ะ นี่หมุนเข้าหมุนออก เกลียวละเอียดพอสมควรนะ ใช้รอบเยอะเหมือนกันในการหมุนคลายหมุนเข้าหมุนออก แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีแผ่นรองให้นะครับ อันนี้เราหมุนคาไว้เลย โต๊ะเราก็เป็นโต๊ะค่อนข้างจะหนานะฮะ ก็หมุนเผื่อไว้ก่อน โอเค ชิ้นที่2อันนี้เป็นน่าจะเป็นตัวปิด นะมีโลโก้ ergonoz อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็น Cable Management ตัวจัดสาย เราจะรื้อทุกอย่างมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบ นี่ก็เป็น Direction นะครับ ตรงนี้คือจอเสียบตรงนี้นะ ก็ 7.5 กับ 10 เซนนะครับ เป็น VESA Mount ถุงน็อตอุปกรณ์ อันนี้ก็น่าจะเป็นแผ่นโฟมแผ่นกาวนะครับ สำหรับยึดติด ประแจนะครับ อุปกรณ์ติดตั้งก็มีให้ครบเลยนะฮะ คุณไม่ต้องมีเครื่องมือก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเสากระโดง ประมาณ 40 เซนนะฮะ เอาไว้สำหรับเป็นตัวตั้ง มีโลโก้อยู่ตรงนี้ สีเป็นไทเทเนียมเกรย์นะ สวยมากเลยอะดูหรูแล้วดูหรูแข็งแรงอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับ ระหว่างจอกับเสานั่นเอง โอเคหมดแล้ว วันนี้นะฮะเราก็จะมีตัวจอที่จะมาจับเป็นจอ 24 นิ้วจากทาง ASUS นะครับ จะมาใช้แขนนี้ทดลองใช้แขนนี้กันนะ อาจจะไม่ใช่จอใหญ่มาก แต่ว่าก็เป็นจอไซส์ ทั่วไปที่พวกเราใช้กันนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเลยนะฮะ ตัวนี้ น่าจะใช้เวลาไม่นาน ดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่ ตัวเนี้ย เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้เสียบเข้านี่ หนึ่งชิ้น ต่อไปก็มีชิ้นนี้ ชิ้นเนี้ยมันติดตรงนี้แน่นอน มันยึดเข้าไปแน่นอน แต่ว่าเนื่องจากความใหญ่ของไอ้นี่ เราอาจจะต้องถอดมันออกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไขกลับเข้าไปนะครับ ต้องคลายออกก่อน ก็สามารถคลายแบบไม่ต้องถอดน็อตออกมาทั้งหมดได้นะ ขยับไปแล้วดึงออกมาอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราเอาเจ้าตัวเนี้ย แปะกระถางมัน ไขเรียบร้อยฮะ 3 ตัว มันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวยึดกับเสา เสร็จแล้วก็เอาอันเนี้ยกลับเข้ามาเสียบไปเลย จบบริบูรณ์ แผ่นที่มันมีกาวเนี่ยเราก็เอามาแปะเพื่อไม่ให้โต๊ะเราเป็นรอย เสียบไปใต้โต๊ะนะครับ ก็ง่ายๆเลยฮะ เสียบอย่างนี้เลย นี่เอาให้สุดนะ สุดเสร็จแล้วก็หมุน หมุนในตัวข้างล่างอ่ะ โอเค ให้ตึงมือฮะ แข็งแรงมากบอกเลยนะ ก็ ดูแล้วสบายๆอะครับ วัสดุสีสันทุกอย่างดูดีหมด พอเราตั้งเสาได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปใช้ตัวนี้ เรารู้ว่าตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยจับจอแน่ๆนะครับ ถ้าจับจอแน่ๆเนี่ย มันจะอยู่ นี่เห็นไหม มีลูกศรขึ้นอยู่ตรงนี้ แปลว่าอันเนี้ยเสียบ มันเป็นกลไกง่ายๆเลยนะ เสียบเนี้ย คือตัวยึดมันจะง่ายมากนะครับ สำหรับการยึดแขนจอเนี่ย ตัวนี้เป็นแขนมันถูกไหม ตัวนี้คือแผ่นวีซ่า ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่ นะครับสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนเป็นรูน็อต อันนี้ไว้หมุนแน่นอน ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็น direction ว่า ฝั่งเนี้ยชี้ขึ้นบนนะ เราก็เอาไอเนี้ยเสียบเข้านี่เลย อันนี้มันมีรูอยู่แล้วนี่ เห็นไหม มันมีรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็เสียบเข้ามา ปึ๊บ แล้วก็ไขน็อตยึด ไขน็อตเหล็กไอตัวนี้แน่นอน บอกเลย มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก อันนี้คือการยึดท่อนบน คือยึดหน้าจอกับแขน อยู่ในท่านี้ ส่วนฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยยึดจอ ฝั่งเนี้ยยึดกับเสา แล้วมันก็งออย่างนี้ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าเสากระโดง ก็ฝั่งนี้แหละ เสียบขึ้นเสากระโดง แต่ก่อนเสียบขึ้นเสากระโดงเนี่ย เห็นมีตัวนี้อยู่ ตัวเนี้ยคิดว่ามันต้องอยู่ในเนี้ย มันควรจะเป็นเลย เป็นตัวแบบ รองขามาอีกทีหนึ่งให้มันดูเต็ม ต่อไปเราก็จะเอาตัว แขนเนี่ยเสียบเข้ากับจอ เรารู้แล้วด้านบนอยู่นี่ถูกไหม ด้านบนหันนี่ขึ้นบน เราก็เสียบไปก่อนเลย ปึ๊บ เสียบเข้าไหมเข้า โอเค เสียบเข้านะครับ มันจะมีตัว น็อตด้านหลังที่เอาไว้ ปรับความเหนียวนะครับ ความเหนียวของมันขึ้นลงเงี้ย แต่จริงๆตัวมันอาจจะล้างเองอยู่แล้วแหละ มันน่าจะเป็น ระบบแบบ เขาเรียกอะไรนะ แรงโน้มถ่วง ผมทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันไม่ยุ่งอะไรมาก อันนี้น่าจะเป็น ตัวรัดสายไฟ ที่เก็บสาย หนีบไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเก็บสายเหมือนกัน ก็ ห้อยอย่างด้านล่างอย่างนี้ คือมันประกอบง่ายคือไม่ต้องดูคู่มือก็ได้ถ้าดูคู่มือยิ่งงงนะฮะ น็อตที่ให้มาเยอะเนี่ยเพราะว่าขนาดหน้าจอมันเยอะนะ เราก็มาดูกันว่า หน้าจอที่เราจะเอามาใช้เนี่ย เราใช้ไซส์ไหน อันนี้เราใช้ ASUS นะครับ24 นิ้ว ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว ด้านหลังเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าตัวยึดเนี่ยมันอยู่ในนี้ เราก็งัดมันออกมา จอทุกจอจะเหมือนกันหมดนะจะมี VESA mount นะครับ ไม่ว่าจะเป็น10 เซนหรือ 7.5 เซนก็ตามนะ มันจะอยู่อย่างเงี้ยในโซนหนึ่งของจอเสมอ เราก็จะแกะ ขาก่อนเดี๋ยวเราจะแกะขาแล้วเราก็จะ หาน็อตมายึด โอเคเราถอดฐานออกมาแล้ว เราก็จะเห็นรูเมาส์มันนะครับ เมาส์นะไม่ใช่เมาส์ เมาส์แปลว่ายึดติด 1 2 3 4นะฮะตัวนี้เราก็เลือกน็อตมาใส่ เราไปเอาหัวนี้มาก่อน เอาหัววีซ่าจากตัวแผ่นยึดมาก่อนนะฮะ แผ่นยึดเห็นไหมฮะเขาจะมีหัว 10 เซนแล้วก็ 7.5 เซน ตัวจอเราเนี่ยจะเป็นหัว 7.5 เซนแต่มันเข้าไปไม่ได้ เห็นไหมมันเข้าไม่ได้มิฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาแหวนรอง เราพอตึงมือพอนะไม่ต้องแข็งมากนะครับเดี๋ยวจะ มีปัญหา เพราะจอเราไม่ได้หนักอะไรอยู่แล้วนะครับ เอาแค่พอตึงมือ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาเสียบกับแขนกันนะฮะสไลด์ลงไปเลยนะฮะจนสุดเลย นี่พอสไลด์มาสุดตรงนี้ฮะเราก็ยึดน็อตนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นง่ายมากจบแล้ว เพื่อความแข็งแรงนะเราก็จะมาเก็บตามข้อมันอีกนิดนึงนะครับมีเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้ขันให้แน่นนะฮะ ใช้ประแจตัวใหญ่ที่เขาให้มาตรงไหนอยากให้ตึง อยากให้มีแรงหน่วงมากเราก็ขันไปได้เลย ถ้าเราปรับอ่อนไปเลยเนี่ยมันก็จะเนี่ยเหี่ยวอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหาจุดพอดีให้ได้นะครับ แล้วก็หมุน พอตึง โอเคพอเราได้จุดที่คิดว่าโอเคแล้ว มันก็จะ นี่ฟิกให้เราอย่างนี้เลย ทิ้วได้หมุนเอียงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลง ปรับขึ้นปรับลงเนี่ยเราต้อง กลับไปคลายน็อตตัวแรกอันนี้คือผมปรับขึ้นสุดไว้นะฮะ เป็นไงฮะ สูงนะ ก็โอเคอยู่อะสมมุติเรานั่งทำงานเงี้ย มันก็อยู่ในระยะที่ดีแล้วก็นี่ถ้าผมเคลียร์ขยะออกหมดนะมันก็จะโล่งมากเลยแต่ว่ามัน แหมเพิ่งประกอบเสร็จจริงๆนี่สดๆเลยนะแล้วก็เอียงจอได้นะฮะ ปรับความหนืดได้นะครับจะเอียง จะก้มจะเงย โมแบบ เอาจริงนะ โหดเกินอ่ะ ปรับเป็นแนวตั้งก็ได้ ถูกใจมากเลยผมถูกใจมากเลย ดูดิ สุดอะ คือเอามาจ่อหน้าอย่างนี้ได้เลยอะนั่งพิมพ์งาน หรือจะผลักไปสุดก็คือ ดูซิผมจะสุดได้แค่ไหน ไกลสุดๆไกลสุด เนี่ยได้ขนาดนี้ นี่คือไกลสุดละ พับสุด ไกลสุด ใช่ไหมเนี่ยไกลสุด โอเคเลยนะ Ergonoz ก็ อย่างที่ผมบอกนะ บางครั้งมันก็ประกอบง่ายจนกระทั่งพอคุณอ่านคู่มือแล้วกลายเป็นงง มันง่ายจนงงเลยจริงๆแล้วมันง่ายจริงๆฮะ ไม่ถึง5นาทีเสร็จแล้วเอาจริงๆนะ สำหรับเจ้าแขนจับจอนะฮะ Ergonoz ตัวนี้นะครับเขาตั้งราคาไว้ที่ 1,150 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ ergonoz เลยนะ JIB ก็มีเดินตามห้างนะครับร้านค้า IT ชั้นนำนะครับเขาก็จะวางไว้ทุกที่เลยก็ไปดูตัวจริงไปลองเทสลองใช้กันดูก่อนที่จะซื้อก็ได้นะครับตัวนี้นะฮะ 1,150 บาทถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยก็ขอบคุณทาง Ergonoz นะฮะที่ส่งมาให้ดูกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ